พี่น้องที่รักพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้พ่อจะพูด เรื่องศีลศักดิ์สิทธิ์อีกประการหนึ่ง ซึ่งสำคัญเลยนั่นก็คือศีลมหาสนิทนะครับชื่อก็บอกนะครับศีลมหาสนิทก็คือ ศีลศักดิ์สิทธิ์ที่พระเยซูเจ้าตั้งขึ้น และเป็นศีลที่มีความหมายเป็นพิเศษเลยชื่อมหาสนิทก็คือเรื่องของการ สนิทสัมพันธ์และเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้ากับพระเยซูเจ้าโดยเฉพาะนะครับ ศีลมหาสนิทก็ถูกตั้งขึ้นนะครับ พระเยซูเจ้าตั้งขึ้นมีบันทึกไว้ในพระวรสารนักบุญลูกาบทที่ 22 ข้อ 19 ถึง 20 ที่ได้พูดถึงการตั้งศีลในโอกาสอาหารค่ำครั้งสุดท้ายของพระเยซูเจ้าพี่น้องได้ทราบแล้วเมื่อเราผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้ในวันฉลอง พระศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านไปนะครับ ศีลมหาสนิทเป็นอาหารหล่อเลี้ยงวิญญาณนะครับหล่อเลี้ยงวิญญาณแล้วก็ชื่อก็บอกนะครับเป็นอาหารหล่อเลี้ยงวิญญาณทำให้เราเป็นหนึ่งเดียว กับพระเป็นเจ้ามนุษย์กับพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันโดยพระองค์เข้ามา สถิตในชีวิตใน จิตใจของเรานั่นเองนะครับ ภาพปรากฏของศีลมหาสนิทเนี่ยเวลาพูดถึงศีลมหาสนิทเราก็คิดถึงแผ่นปังใช่ไหมแล้วก็คิดถึงน้ำองุ่นนะครับคิดถึงบูชามิสาบูชาขอบพระคุณนะครับก็ เราก็คิดถึงอย่างนั้น ว่าเราพูดถึงศีลมหาสนิทก็เป็นเรื่องเดียวกันนะแยกกันไม่ออกเพราะในบูชา ขอบพระคุณบูชามิสานั่นเองก็เป็นการเสกศีลเป็นการเชิญพระเยซูเจ้ามาประทับในแผ่นปังในน้ำองุ่นนะครับเพราะนั้นภาพปรากฏภายนอกที่เห็นก็คือแผ่นปังนะครับแผ่นปังขาวๆเนี่ยนะครับแล้วก็น้ำองุ่นที่อยู่ในถ้วยกาเล็กซ์ที่พระสงฆ์ถวายบูชาเราเรียกแผ่นปังนั้นว่าพระกายเมื่อได้รับการเสกแล้ว นะครับเรียก น้ำองุ่นนั้นว่าพระโลหิตเมื่อหลังจากการเสกแล้วในบูชาขอบพระคุณนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวพระเยซูเจ้าตั้งศีลมหาสนิทขึ้นก็มีความหมายพระองค์คงประสงค์ที่จะอยู่กับมนุษย์ทีนี้วิธีจะอยู่กับมนุษย์นั้น ก็แปลกนะพระองค์ก็ใช้วิธีที่ไม่มีใครคิดเหมือนกันนะเสกศีลแล้วก็เป็นพระองค์เองที่เข้ามา ในชีวิตของมนุษย์ด้วยการเป็นอาหาร ที่สามารถมองเห็นได้สัมผัสได้ที่เราเข้าไปรับได้และแผ่นปังนั้นเข้ามาในชีวิตของเราตัวเราก็เป็นเลือดเป็นเนื้อของเราด้วยนะก็เป็นความสนิทสัมพันธ์ที่ ใกล้ชิดและเป็นหนึ่งเดียวกันแบบแยกไม่ออกเลยก็ว่าได้นะครับ ตะกี้บอกไปแล้วภาพปรากฏคือแผ่นปังและเหล้าองุ่น ขณะที่พระสงฆ์เสกศีลนั้น ที่บอกว่า จงรับ ไปกินจงทั่วกันเถิดจงดื่มถ้วยโลหิตนี้แล้วก็ระลึกถึงเราอะไรนั้นมีอยู่ในตะกี้พ่อบอกนะครับในนักบุญลูกาบทที่ 22 ข้อ 19 ถึง 20 เนี่ยนะครับก็ชัดเจนอยู่ตรงนั้น คราวนี้ ในบูชาขอบพระคุณตรงนี้เนี่ยนะในเรื่องศีลมหาสนิทเนี่ยจะบอกแล้วว่าเป็นจุดประสงค์ของพระเยซูที่จะประทับและเป็นหนึ่งเดียวกับมนุษย์แบบไม่มีใครคิดนะเราก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วพระองค์ก็ใช้วิธีนี้เพื่อแสดงถึง ความเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆเข้ามาประทับอยู่ในชีวิตของเราจริงๆในบูชาขอบพระคุณเนี่ยนะเป็นบูชาเดียวกัน ในความเชื่อของเรานะเป็นบูชาเดียวกับที่พระเยซูเจ้าถวายพระองค์เองบนกางเขนเป็นบูชาเดียวกันนะไม่ใช่เป็น มาทำเพื่อเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายเพื่อหมายถึงไม่ใช่แต่เป็นบูชาจริงๆเป็นพระเยซูเจ้าจริงๆที่ เป็นทั้งเครื่องบูชาและเป็นทั้งผู้ถวายบูชา แน่นอนในบูชาก็มีพระสงฆ์ได้ทำหน้าที่ ตรงนี้ที่เห็นได้ในลักษณะของพระเยซูเจ้าเพราะฉะนั้น คำเสกศีลอะไรต่างๆเนี่ยก็จึงเป็นวาจาเป็นพระวาจาของพระเยซูเจ้าจริงๆพระสงฆ์ไม่ได้อ้างถึงพระเยซูเจ้าแต่ได้พูดคำของพระเยซูเจ้าจริงๆเป็นประหนึ่งว่าเป็นพระเยซูเจ้าที่ทำเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเป็นบูชาเดียวกับบูชาบนกางเขนของพระเยซูเป็นบูชาเดียวกัน และดังนี้เองนะครับจึงทำให้ศีลมหาสนิททำให้บูชาขอบพระคุณเนี่ยเป็นบูชาที่ ใหม่เสมอใหม่เสมอหมายความว่าไม่มี ล้าสมัยเป็นปัจจุบันตลอดเป็นปัจจุบันไม่ใช่เป็นอดีตแต่เป็นปัจจุบันตลอดทุกครั้งที่พระสงฆ์ถวายบูชาทุกครั้งที่พระองค์เสกที่พระสงฆ์เสกศีลเนี่ยพระเยซูจริงๆพระเยซูพระกายของพระองค์แท้ๆพระโลหิตของพระองค์แท้ๆก็เสด็จลงมาแล้วก็อยู่ในภาพปรากฏของ แผ่นปังของน้ำองุ่นตรงนี้นะครับแล้วก็เมื่อเรารับเข้าไปเราก็เป็นเลือดเป็นเนื้อของเราเพราะฉะนั้นเป็นบูชาที่เป็นปัจจุบันเสมอมันก็จึงว่าใหม่เสมอนั่นเองนะไม่ได้เป็นเรื่องของการจำลองแต่ว่าเป็นพระเยซูจริงๆมีความเชื่อนะครับความเชื่อของเราเป็นอย่างนั้น ก็ พ่อเคยบอกไปแล้วในเรื่องของ ศีลมหาสนิทบอกว่ามีคนถามว่าแล้วมันเป็นไปได้ยังไงก็เสกแล้วก็ยังเป็นแผ่นปังยังเห็นเป็นแผ่นพ่ออธิบายคราวที่แล้ว จำไม่ได้ตอนไหนแล้วก็อธิบายว่าการเสกศีลของพระเยซูเจ้าเนี่ยมันเป็นรหัสธรรมเป็นข้อความเชื่อเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย พ่อก็เปรียบว่าการเสกแผ่นปังให้เป็นพระกายพระเยซูเนี่ยมันเปรียบเสมือนกัน เอากระดาษมาก่อนที่เขาแล้วก็เอาไปพิมพ์เป็นแบงก์น่ะก่อนที่จะไปพิมพ์เป็นแบงก์เนี่ยกระดาษนั้นมันก็เป็นกระดาษธรรมดาใช่ไหมเป็นกระดาษธรรมดาแต่หลังจากพิมพ์แล้วออกมาเป็นธนบัตรแล้วเนี่ย อันนั้นมันไม่ใช่เป็นกระดาษธรรมดาแล้วมันเป็นธนบัตรความเป็นของกระดาษอันนั้นมันเปลี่ยนไปแล้วเป็นธนบัตรซึ่งมีค่าและก็มี อะไร คุณค่าของธนบัตรนั้นก็แล้วแต่ว่าจะเป็นแบงก์อะไรก็แล้วแต่แล้วก็สามารถเปลี่ยนความเป็นของมันออกไปแล้วอันนั้นไม่ใช่กระดาษอีกต่อไปแล้วจะเป็นธนบัตรนี่คือเปรียบเทียบก็เป็นอย่างนี้พอจะได้ก็เป็นอย่างนี้นะครับก็จริงๆแล้วพระเยซูก็ไม่ใช่ธนบัตรแต่ว่าก็ เปรียบเทียบตามภาษามนุษย์ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นต่อไปก็คือ เวลาที่เราจะรับศีลมหาสนิทเนี่ยเราเมื่อตระหนักเมื่อเรารู้ว่าเป็นการรับพระกายพระเยซูเราจึงต้องเตรียมตัวของเราอย่างดีนะครับเตรียมตัวของเราอย่างดีการเตรียมตัวคืออะไรการเตรียมตัวก็คือ เตรียมทั้งร่างกายของเราร่างกายก็คือเราจะต้อง แต่งตัวให้เรียบร้อยต้องทำความสะอาด ต้องล้างไม้ล้างมือไม่ใช่โควิดแต่ล้างไม้ล้างมือหมายความว่าล้างทำความสะอาดให้ดี ต้องเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอาบน้ำต้องอะไรต่างๆชำระร่างกายให้เหมาะสมที่จะเป็นที่ประทับของ พระเยซูเจ้าไม่ใช่ ไปไหนทำอะไรมาก็ไม่รู้อยู่เข้าไปรับศีล พ่อเคยมีประสบการณ์นะก็มีพี่น้องหลายๆคนถ้าแต่งตัวไม่เรียบร้อยใส่กางเกง เสื้อผ้าอะไรไม่เรียบร้อยก็ไปรับศีลมันก็ดูยังไงอยู่เนี่ยมิฉะนั้นมากกว่านั้นอีกมือไม้ก็ไม่ได้ทำความสะอาดดีๆใช่ไหมแบมือจะรับศีลก็ในมือนั่นเองก็มีเขียนเบอร์โทรศัพท์เขียนอะไรไปก็อันนี้พ่อก็จะไม่ส่งนะพ่อก็จะส่งให้รับทางปากทันทีเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็ขอให้เราเตรียมตัวดีเอาใจใส่เพราะว่าถ้าเรามีความเชื่อว่านั่นคือพระเยซูเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวของเราที่ให้พระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราอย่างดี เตรียมใจของเราก็คือเราต้องไปเตรียมชีวิตให้เราจิตใจของเราสะอาดปราศจากมลทินบาปต่างๆเพื่อเราจะให้พระองค์เข้ามาประทับอยู่อย่างเหมาะสมนะครับและการรับศีลมหาสนิทนั้นเขาบอกรับบ่อยๆได้ยิ่งดีเหมือนกับเราทานอาหารเนี่ยเราทานบ่อยๆใช่ไหมไม่ต้องกลัวอ้วนไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะว่ารับศีลมหาสนิทเนี่ยรับพระกายพระเยซูเนี่ยจะทำให้ชีวิตจิตใจของเราพระองค์ประทับอยู่กับเราก็จะทำให้ชีวิตเรานั้นเข้มแข็งมั่นคงแล้วก็พร้อมที่จะเจริญชีวิตอย่างเหมาะสมต่อไปด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องศีลมหาสนิทนะครับ มี อำนาจมี ศักยภาพของการทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าแบบ เห็นได้ แบบสัมผัสได้ และก็แบบ มีคุณค่ามีความหมายกับชีวิตเราจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก่อนจะรับศีลมหาสนิทก็เตรียมชีวิตเตรียมจิตใจของเราดีๆนะครับเพื่อเราจะสามารถ อยู่กับ พระเป็นเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าอย่างดีนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะเตรียมทั้งจิตใจเตรียมทั้งร่างกายของเราให้เหมาะสมนะครับก็แน่นอนนั่นคือการไปร่วมถวายบูชาขอบพระคุณและก็การไปถวายบูชาทุกครั้งถ้ามีโอกาสถ้าอยู่ในฐานะที่ดีแล้วการสถานไม่มีบาปไม่มีแล้วก็รับศีลนะครับรับศีลได้ เสมอยิ่งดีนะครับวันหนึ่งอาจจะได้สัก 2 ครั้งก็ได้ถ้าเกิดมีความอาจจะแต่ว่าก็อย่าไม่ใช่ไปรับจนกระทั่งเคยชินก็คงไม่ใช่เขาก็ปกติแล้ววันละ1 ครั้งแต่ถ้าเกิด อยากจะรับ2 ครั้งก็บอกกับพ่อแล้วก็รับได้นะครับก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรก็รับได้เลยด้วยความเชื่อความศรัทธาไม่ได้รับเพราะ ประเพณีนะครับเพราะนั้นวันนี้นะครับจำไว้ว่าศีลมหาสนิทนั้นคือ ปัจจุบันเสมอและเป็นพระเยซูเจ้าแท้ๆเลยนะไม่ใช่เครื่องจำลองเครื่องหมายจำลองไม่ใช่นะครับ และมีคำหนึ่งซึ่งพ่อชอบมากสำหรับการสรุปตรงนี้พระสังฆราชพระคุณเจ้ายวงนิตโยเนี่ย ก็ได้พูดไว้ตั้งแต่สมัยพ่อเป็นเณรพ่อจำได้เลยนั่นก็คือพระองค์บอกว่าศีลมหาสนิทนั้นคือ ศีลนี้ใหญ่ ศีลนี้ใหม่และศีลนี้ชื่นใจนะครับชอบมากเลย3คำนี้ศีลนี้ใหญ่ศีลนี้ใหม่ศีลนี้ชื่นใจเป็นคำจำกัดความที่สุดยอดแล้วนะครับพ่อจำแม่นจนปัจจุบันนี้เวลาผ่านไป 50-60 ปีแล้วก็ตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอพี่น้องทุกคนมีความสุขและก็รับพระพรจากพระเจ้ามีพระองค์ประทับอยู่โดยเฉพาะทางศีลมหาสนิทนะครับสวัสดีครับ